ได้ยินแค่ชื่อเรื่องเนี่ยก็ชื่นใจแล้วครับเพราะว่าเมล็ดพันธุ์ไม่ได้หมายความว่าเป็นพืชอย่างเดียวมนุษย์ก็เป็นได้อย่างเช่นตัวผมก็เป็นเมล็ดพันธุ์ที่ดีสำหรับพ่อหรือคนอื่นก็มองว่าสามารถเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ดีสามารถงอกงามแล้วก็มีลูกมีอะไรมาสืบทอดต่อมันจะได้เป็นประโยชน์ต่อทุกๆคนครับครับชื่ออารักษ์ภาษีครับเป็นลูกชายคนโตของพ่อคำเดื่องชื่อเล่นชื่อก๊อฟครับพอดีผมเป็นลูกชายคนโตของพ่อคำเดื่องได้ไปเรียนรู้กับพ่อคำเดื่องสมัยที่เริ่มเป็นปราชญ์ชาวบ้านใหม่ๆ คือส่วนที่แตกต่างของตัวผมคือเป็นคนเดียวที่ได้เข้าค่ายเรียนรู้กับปราชญ์ชาวบ้านที่อายุน้อยที่สุดเพราะว่าตอนนั้นโรงเรียนชุมชนอีสานเริ่มเปิดเมื่อปี 2537 เริ่มเปิดให้คนเข้าอบรมโรงเรียนชุมชนอีสานแล้วก็จะเวียนไปสถานที่ป่าต่างๆไปเรียนรู้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันอายุมากที่สุดก็90 ปีเกษตรกรแล้วก็ไประดมปัญหากันเรื่องว่าเราทำเกษตรกรมาผิดถูกล้มลุกคลุกคลานอะไรเรียนรู้กันไปอยู่นานพอดีพ่อคำเดื่องเอาผมไปเรียนรู้ด้วยแต่ชีวิตตอนนั้นเราเป็นหนุ่มเราก็อยากมีอิสระอยากไปเที่ยวไหนก็ไม่ได้ไปเที่ยวสักทีแต่พ่อก็พาปลูกแต่ต้นไม้ก็เลยว่ามันพอแล้วล่ะต้นไม้มันน่าจะปลูกอะไรเยอะแยะ แต่จริงๆแล้ว กุศโลบายของพ่อคำเดื่องก็คือ ที่ปลูกแกอธิบายบอกว่า ปลูกไว้ให้ลูกของลูกเองใช้ก็คือประมาณว่าหลานของผมก็คือเหลนของพ่อคำเดื่องแต่ปลูกไปปลูกมาแค่6 ปีอย่างเป็นพวกกฐินเทียพาเนี่ยมันเอามาทำบ้านได้แล้ว6 ปีมันก็ต้นขนาดนี้แล้วมันก็เลยพอมาทำบ้านหลังแรกผมก็ชื่นใจ คือขนาดบอกว่าปลูกไว้ให้ลูกของลูกผมใช้ผมก็ยังได้ใช้แล้วตอนที่เข้าอบรมที่แรกผมอายุ 20 ปีพอดีครับไปตามอบรมนี้อายุน้อยที่สุดครับในทีมที่อบรมรุ่นแรกในปี 2537 กลับมาก็ทำเรื่องเกษตรผสมผสานแล้วก็เปลี่ยนไปเป็นเรื่องจนทุกวันนี้ก็เป็นบรรณเกษตรคือทำแล้วก็คือจบไม่ต้องไปตัดปลูกใหม่ไม่ต้องไปตัดปลูกใหม่มันก็ปลูกมันของมันเองเหลือไว้ก็ได้ผลตอบแทนและผักที่มีส่วนมากก็จะเป็นผักที่ผักกินต้นนะครับในสวนผักกินต้นกับสมุนไพรซะส่วนมากส่วนที่เป็นรายได้หลักเดี๋ยวนี้ก็คือต้นไม้เราไปแปรรูปยังไงก็ได้มันจะมีทั้งถ่านทั้งน้ำส้มควันไม้ทั้งอะไรก็แล้วแต่ ได้เรียนรู้หลายอย่างกับคุณพ่อคือวิธีการที่จะคุยกับคนอธิบายให้เขายังไงบางทีอธิบายก็คือพ่อเวลาพ่อแกไปเป็นวิทยากรที่อื่นอธิบายเขาก็สามารถมองตามได้คนที่แม้ไม่เข้าใจเกษตรกรเลยก็อยากฟังอยากเรียนรู้ให้เขามองตามแล้วเขาคิดตามพอคิดตามแล้วเขาค่อยอยากให้เขามาเห็นดีกว่าวิธีคิดอย่างสมมุติว่าแปรรูปแต่ก่อนพ่อคำเดื่องเห็นต้นไม้ผมก็เห็นต้นไม้เยอะผมไปอบรมเรื่องถ่านไม้ของผมทั้งหมดผมคิดจะเผาถ่านหมดถ้าเผาถ่านหมดมันเป็นเงินนะมันจะฮิตเพราะคือเผาถ่านหนึ่งเตานี้จะได้ประมาณ 4,000 บาทสมัยแต่ก่อนทุกวันนี้ก็น่าจะได้เป็นเกือบหมื่นนั่นแหละพอเผาถ่านปุ๊บไม้ผมมีเท่าไหร่ผมจะตัดเผาถ่านก็มันคิดเป็นเงินนึกไปมาพ่อคำเดื่องบอกว่ามันจะกลับไปที่เดิมมันจะไปเริ่มต้นใหม่แล้วก็ไปปลูกใหม่ก็เหมือนกับคนเรียนจบมหาลัยแล้วไปเริ่มเรียนอนุบาลใหม่เพื่ออะไรก็จะเป็นเหมือนเกษตรเชิงเดี่ยวอยู่ดี ครับ สุดท้ายก็ขอฝากภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับชีวิตของการเป็นเกษตร และก็เป็นเกษตรที่ยั่งยืนด้วย ก็เรื่องเมล็ดพันธุ์มหัศจรรย์ ได้ยินแค่ชื่อเรื่องเนี่ยก็ชื่นใจแล้วครับ เพราะว่าเมล็ดพันธุ์ไม่ได้หมายความว่าเป็นพืชอย่างเดียว มนุษย์ก็เป็นได้ อย่างเช่นตัวผมก็เป็นเมล็ดพันธุ์ที่ดีสำหรับพ่อ หรือคนอื่นก็มองว่าสามารถเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ดี สามารถงอกงาม แล้วก็มีลูกมีอะไรมาสืบทอดต่อ มันจะได้เป็นประโยชน์ต่อทุกๆคนครับ